หลักๆก็คือการควบคุมระยะพัตนะครับไอเรื่องของการควบคุมระยะของ backswing และ backstroke อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยนะผมอยากจะย้อนกลับไปจุดเริ่มเลยนะครับ การควบคุมระยะพัตที่ดี นะครับ ก็คือการมี stroke พัตที่ดีนั่นเองนะครับ แน่นอนหลายๆคนอาจจะเถียงเอ้ยโปร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของการพัตผมไม่เถียงนะครับ แต่ว่าการที่ความรู้สึกคุณจะเกิดได้และเกิดได้ดีแล้วก็อยู่กับคุณได้นานก็คือคุณก็ควรจะมี กลไกหรือลักษณะการพัตที่ดีนั่นเองนะครับส่วนหนึ่งแน่นอนของกลไกก็เป็นส่วนของการ ที่เป็นเรื่องของทิศทางการพัต อันที่สองคือเป็นเรื่องของ speed หรือการควบคุมระยะทางพัตนั่นเองนะครับคราวนี้ คำว่าการควบคุมระยะทางพัตหรือ stroke ที่ดีนะครับสำหรับการควบคุมระยะนะครับผมอยากจะให้มองภาพนี้นะครับ นึกถึงชิงช้า นะครับนึกถึงชิงช้านะเอาพัตเตอร์มานะครับผมแกว่งลักษณะนี้ ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับ ลองสังเกตดีๆความเร็วสูงสุดของพัตเตอร์อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับก็คืออยู่ด้านแทบจะอยู่ด้านล่าง นะครับของอ่าไอ้เจ้าการสวิงตัวนี้นะครับยิ่งขึ้นมันจะยิ่งช้าลงก็ลงอย่างช้าๆแล้วก็มาค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆจนถึงจุดต่ำสุดนะครับเพราะนั้นหมายความว่าถ้ามองภาพนี้เอากันง่ายๆ stroke พัตที่ดีนะครับจังหวะที่เราผ่านลูกควรจะเป็นอัตราเร่งนั่นเอง นะครับ หลายๆคนที่มี ปัญหาในเรื่องของการควบคุมระยะพัตก็คือนะครับการพัตจะเป็นลักษณะของการพัตในอัตราหน่วงไม่ใช่อัตราเร่ง หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าเรา backswing ไปค่อนข้างเยอะๆเลยแล้วก็ลงมาช้าๆนะครับเพราะกลัวว่าจะกระแทกพัตเตอร์บ้างนะครับกลัว ไอ้ลูกจะออกไปไม่ตรงลายที่เราพัตบ้างนะครับนั้นเวลาเราลงมาเนี่ยการพัตก็กลายเป็นอัตราหน่วงก็คือพยายามชะลอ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 เมื่อเป็นการชะลอเราก็จะจับ speed หรือความเร็วของหัวไม้ในขณะผ่านลูกได้ค่อนข้างยากนะครับเมื่อเราจับความเร็วในการผ่านลูกค่อนข้างยากก็หมายความว่าเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมระยะพัตนั่นเองว่าสรุปแล้วระยะประมาณนี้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 เนี่ย นะครับเราควรจะพัตด้วยนะครับความเร็วเท่าไหร่หรือพัตด้วยความแรงเท่าไหร่ เพราะนั้นลักษณะตรงนี้นะครับผมอยากให้มองภาพของอัตราเร่ง หนึ่งก็คือมีอัตราเร่งนะครับ ลงมาอย่างช้าๆ แล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านลูกกอล์ฟไปด้วยอัตราเร่ง นะครับสองคือจังหวะที่ผมชอบมากๆเลยของการพัตคือหนึ่งต่อหนึ่งอัตราส่วนนะครับ backswing หนึ่งส่วน downswing หนึ่งส่วน นะครับคนที่มีปัญหาคือ backswing หนึ่งส่วน downswing อาจจะชะลอแล้วกลายเป็นสองส่วนนะครับกลายเป็นว่าอัตราไม่ใช่อัตราเร่งเป็นอัตราหน่วงนั่นเอง นี่วิธีการฝึกนะครับง่ายๆก่อนนะครับ ลองคิดภาพนี้ก่อนนะครับ ระยะของการ backswing กับระยะของการ follow through นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตำแหน่งที่ผมวางตรงนี้เนี่ย นะครับ backswing นะครับระยะของการ backswing จะเป็นนะครับระยะที่สั้นกว่านะครับวัดจากอัตรา follow through จากลูกแล้วก็ส่งไปนะครับ backswing สั้นกว่า follow through ยาวกว่า ตรงนี้นะครับมันเป็นการเขาเรียกอะไรยืนยันว่า ถ้าเราพัตด้วยอัตราเร่งแล้วนะครับถ้าเราพัตด้วยอัตราเร่งแล้วนะครับ stroke ของการ follow through มันควรจะยาวกว่า stroke ของการ backswing นั่นเอง นะครับ ถ้ากรณีที่ backswing ยาวมาถึงลูกแล้วหยุดอันนี้คือเป็นการพัตด้วยอัตราหน่วงซึ่งเราจะมีปัญหาในเรื่องของการจับความเร็วพัตเตอร์ในการผ่านลูกแล้วก็จะมีปัญหาต่อมาคือเรื่องของการควบคุมระยะพัตนั่นเองนะครับนั้นเริ่มต้นจากง่ายๆนะครับ เอา mark tee ไว้สองอันนะครับลองนึกภาพง่ายๆ backswing สมมติถ้าเรา backswing ประมาณนี้ แล้วก็ follow through ให้ยาวกว่าในช่วงของการ backswing ของเราแล้วนะครับการพัตของเราก็จะเป็นอัตราเร่งไปโดยอัตโนมัตินั่นเอง นะครับ อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เป็นแค่จุดเริ่ม นะครับ backswing หนึ่งนิ้ว ลูกจะเดินทางไปประมาณหนึ่งฟุต บอกก่อนนะครับเป็นแค่จุดเริ่มเพราะมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกกรีนแล้วก็ทุกสถานการณ์ นะครับแต่ว่าถ้าเราประเภทตอนนี้มัน blank จริงๆมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย หนึ่งนิ้ว backswing ก็คือลูกจะเดินทางไปประมาณหนึ่งฟุตนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วเราก็มา adjust กันอีกทีนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าท่านสามารถจะพัตได้ด้วยอัตราเร่งเมื่อไหร่ นะครับเราจะรู้สึกถึง speed ของหัวไม้เวลาผ่านพัตเตอร์เวลาผ่านลูกนะครับความเร็วของหัวไม้หรือพัตเตอร์เวลาผ่านลูกนั่นหมายความว่าเราจะเริ่มจับความรู้สึกของ น้ำหนักในการให้น้ำหนักพัตระยะของการพัตได้อย่างแม่นยำนั่นเอง นั่นคือในส่วนของ stroke นี่ในส่วนของแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับในส่วนแบบฝึกหัดเนี่ยผม เอาลูกมาวางไว้ห้าลูก ถ้ากรีนเรามีพื้นที่มากกว่านี้นะครับเราก็สามารถใช้เป็น หกเจ็ด ลูกได้นะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆเลย นะครับหนึ่งก้าวไปเรื่อยๆหนึ่งก้าวยาวไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นลูกแต่ละลูกจะห่างประมาณ สามถึงสี่ ฟุตนั่นเองนะครับห่างประมาณ สามถึงสี่ ฟุตนั่นเอง หน้าที่เราก็คือ ค่อยๆจับระยะของการพัตนะครับ ค่อยๆออกไปทีละ นะครับสี่ฟุตสามฟุตดูซิว่าไออัตราความเร่งมันเปลี่ยนไปอย่างไร นะครับอันนั้นจะช่วยพัฒนาความรู้สึกของเรานะครับว่าสุดท้ายแล้วในระยะเหล่านี้เราสามารถจะควบคุม speed พัตเตอร์ได้มากน้อยหรือแม่นยำขนาดไหนนะครับ ถามว่าต้องพัตลงหมดไหมห้าลูกหกลูกนี้ไม่จำเป็นนะครับเอาเป็นว่า อย่าให้เกินสองพัต เริ่มต้นก่อนนะครับอย่าให้เกินสองพัตเลยแต่ละลูกไม่มีสองไม่มีสามพัตเด็ดขาดนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถจะเริ่มจับระยะได้นะครับ บางคนก็อาจจะกำหนดตัวเองก็ได้ครับวงกงวงกิฟอะไรก็แล้วแต่จะเอาไม้อันนึงมาวางไว้ก็ได้ด้านหลังนะครับไม่ให้แรงไปหรือว่าสั้นไปก็ได้อันนั้นไป หาเทคนิคแล้วก็ปรับปรุงปรับแต่งการเล่นของเราเองนะครับอันนี้ก็คือประมาณนั้นนะครับลองกันดูนะครับแบบฝึกหัดลักษณะแบบนี้ นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับลองฝึกกันดูนะครับแล้วก็ ถ้ามีพื้นที่กรีนมากกว่านี้ก็หลายๆลูกไปได้นะครับถ้าทุกอย่างค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มแล้วก็สามารถทำสองพัตได้ก็แสดงว่าท่านเริ่มควบคุมระยะพัตของท่านได้นั่นเองครับ